โอเคครับผมพี่ๆวันสวัสดีครับ ไม่ได้พบเจอกันนานแล้วนะครับ ไม่ได้มีเวลาลงให้ชมเลยครับช่วงนี้ ก็ขอขอบคุณพี่ๆที่ทัก มา แบ่งบูชาพระเครื่องผมนะครับ วันนี้ผมได้แสงซ้อนรุ่นแรกมาให้พี่ๆได้ชมกัน บอกนิยมสุดเลยนะครับเนี่ยรุ่นนี้ รุ่นแรกแสงซ้อน เดี๋ยวจะเทียบกับมีอยู่สองบล็อกนะครับ แสงซ้อนกับอาทิตย์นูน แสงซ้อนเหรียญแรกนะครับอาทิตย์นูนเหรียญที่สอง อาทิตย์นูนจะมีเก๊เยอะมาก เหรียญหนาด้วยนะครับแสงซ้อน อืม เหรียญจะประมาณเท่าๆกันนะครับ ใหญ่กว่าน่าจะเป็นอาทิตย์นูนใหญ่กว่านิดนึงสูงกว่านิดนึง ขอขอบคุณที่พี่ๆที่ ทักมาเช่าบูชาหลวงปู่หงหลวงปู่เจียมจากผมนะครับ ทัก ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ได้นะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด อันนี้ผมวันนี้ผมได้เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่เจียมมาให้พี่ๆได้ชมกัน จะพยายามลงคลิปบ่อยๆถ้าได้อะไรมาใหม่ๆนะครับพี่ๆลงไว้เพื่อเป็นแนวทางที่พี่ๆหาเช่ากัน อีกช่องทางหนึ่งจากผมนะครับสนใจก็ ทักเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้ครับ ฝากถึงคนที่จองแล้วไม่เอาด้วยนะครับพี่ๆไม่ต้องทักมานะครับเสียเวลา เสียเวลาผม เอาเส้นนั้นเส้นนี้พอถึงเวลาไม่เห็นโอนมาตั้งแต่ จองแล้วครับเนี่ยเป็นอาทิตย์แล้ว ไม่รู้จองทำไมเอาไปแห่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใครอยากได้รุ่นแรกทักมาได้เลยนะครับได้รุ่นแรกไปห้อย ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด รุ่นแรกปีสิบแปด ของหลวงปู่เจียมนะครับพี่ๆ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ